ค่ะ มานี่ไปถามวัย teen บ้างแล้ว หลังจากที่ถามวัยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ใช้คำว่าอะไรคะ Adult adult A D U L T adult แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ ทีนี้มาถาม teenager อ่ะลองดูค่ะ เรถามว่าไงคะ What don't you like about this town คืออะไรคะ อ่า คุณไม่ชอบอะไรในเมืองนี้มั่งเอาละวัยรุ่นก็ตอบไปเลย อะไรคะ There's hardly anything to do here at night. Nothing exciting ever happens. อ้าวในฐานะที่นักเรียนเป็นวัยทีน น่าจะแปลได้ดี คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย ชัชวานช่วยกัน ชัชวานวิวัฒน์ช่วยกันเร็วอะไรอะไรกลางคืน There's there's hardly hardly จำได้ไหม hardly คืออะไรคะ แทบจะไม่ There's hardly anything to do here at night. ตอนกลางคืนแทบจะไม่มี ไม่มีงานอะไรเลย แทบจะไม่มีอะไรทำเลย ก็คือหมายถึงมันขาดสีสันตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ Nothing exciting ever happened คืออะไรคะ ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเลย วัยรุ่นก็ต้องการสิ่งตื่นเต้นตื่นเต้นทำนะคะ อ่าต่อไป ถามต่อไปอีก โอ้ยเกือบแล้วเกือบพร้อมกันแล้วค่ะ one two three Nearest taxi stand is รู้ไหมว่า taxi stand คืออะไรคะ Taxi stand เรียนมาแล้ว Taxi stand ที่จอดรถแท็กซี่นะคะอ่ะรู้ไหมว่าคิวรถแท็กซี่อ่ะเขาที่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ไหนตอบว่า The closest stand is about five blocks away. หมายถึงอะไรคะ Blocks ห้า blocks ห้าช่วงตึกอะก็ห่างจากนี่ไปกี่ช่วงตึก <coughs> ห้าช่วงตึก เอาละทีนี้ไปขึ้นแท็กซี่แล้วอ่ะมาดูพร้อมกันค่ะ What's worst problem in this town? What's the worst problem in this town? ปัญหาที่แย่สุดของเมืองนี้คือปัญหาอะไร โอเค ตอบว่า Much traffic. It's worse than in a lot of big cities. คืออะไรคะ คิดว่าการจราจรเนี่ยแหละที่สุดเลย เพราะว่าทำไมเอ่ย บางทีนะ มันแย่ยิ่งกว่าในเมืองใหญ่ ๆ บางเมืองอีกนะคะ บางทีเมืองใหญ่ ๆ บางเมืองที่มีคนเยอะๆเนี่ย อาจจะไม่แย่เท่ากับที่เมืองเล็ก ๆ แห่งนี้ก็ได้นะคะ อ้าว เพราะฉะนั้น now you have to you have to answer the questions ตอบคำถามลงไป อ่ะ เขียนคำตอบลงไปในหนังสือก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปลอกลงสมุด อ่ะ you have to you have to finish within five minutes ภายในระยะเวลา ห้า นาทีช่วยกันเป็นคู่ๆ หามา ช่วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตอบคำถามพร้อมกัน five minutes.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกก็บอกจำมันแรกไว้สิ เนี่ยเธอแกก็ชอบมาลอกอันเนี้ยแหละ แล้วแก แก เดียว ก็ชอบมาลอกอันนี้แน่ ก็ลอกอันนี้ ฮะ จะตอบอะไร
Have you finished? เสร็จหรือยังเอ่ย Yes? Finished? How many answers? How many answers have you got? ได้เท่าไหร่แล้วจ๊ะ ได้กี่คำถามแล้ว ได้กี่คำถามแล้วคะ One, only one, only one. หาคำตอบได้จากในนั้นเลย นักเรียนแทบจะไม่ต้องแปลงอะไรเลย อ่ะ มาดูสิ มาดู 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 อ่ะ ช่วยกัน Number one, number one, number one ถามตอบอ่านคำถามค่ะ Number one, where is the center of town is? ตอบว่า ตอบว่า is เอาสั้นๆค่ะ ไม่ยาวมาก is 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 on the other อะไรคะ ง่ายๆนะคะนักเรียนไม่ต้องยกมาหมด Is on the other side อยู่อีกซีกหนึ่งนั่นเอง ชี้ไปเลยอยู่อีกซีกหนึ่งเดี๋ยวเขาหาทางข้ามสะพานได้เองนะคะ It's on the other side. Okay, number two, please. ข้อสองค่ะ อ่านข้อสองค่ะ Are houses are more expensive than apartments? หมายถึงว่าอ่าอยู่ที่ไหนแพงกว่ากัน ตอบสั้นๆเหมือนกัน อ่า อะไรที่ไหนแพงกว่า อะไรคะ อ่า houses houses are ถ้านักเรียนจะจบตรงนี้ก็ได้ หรือว่านักเรียนจะเขียนยาวๆก็ได้ว่า are more อะไรคะ are expensive than อะไรคะ apartment อ่ะต่อตึ๊ดตึ๊ดครูจบแค่นี้นะคะ นักเรียนต่อเองตรงนี้ ต่อไปข้อสามค่ะ number three ข้อสาม number three.
Is the cost of living higher than in the city? ตอบว่าใช่หรือไม่ ตอบว่า no อ่ะตอบ no จบไปงี้ อธิบายหน่อย Is is อ่า the cost of living ใช้คำว่า it แทนเลย มันยาว It's อะไรคะ lower ดีมาก It's lower than in the city นะคะ ต่อไป number four ข้อ สี่ ครูย้ายบางทีละกันนะคะ number four ข้อ สี่ ข้อ สี่ ถามว่าอะไรคะ What's the crime rate like? เป็นไง อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง อัตราการก่ออาชญากรรม Is อะไรคะ อ่าในนั้นเขาใช้คำว่า there ใช่ไหมคะ There there's very little อ่า เดี๋ยวกันนะคะ little crime อ่าโอ้โห ยาวเกินไป crime here จาก here เปลี่ยนเป็น there ที่นั่น เพราะว่าเราไม่ได้คนอยู่ที่นั่น ถูกปะคะ เราเราไม่ใช่คนอยู่ในที่ตรงนั้น เราก็ต้องใช้คำว่า there there แปลว่าที่นั่น here แปลว่าที่นี่ สถานสถานที่นั้นเราอยู่ไหม ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ให้ถูก เราคือคนกลางนะคะ ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ number five please ข้อ ห้า What uh, do the teenagers think about the town? สั้นๆค่ะ สั้นๆเลย ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยในเมืองนี้ Nothing exciting ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เขาบอกว่าตอนกลางคืนก็ไม่มีอะไรทำ เพราะฉะนั้นก็เป็นไงคะ เมืองนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เห็นไหมคะ ตอบสั้นๆ nothing exciting ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีอ่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย จะใช้อันนี้ แต่ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยก็เป็น nothing interesting ง่ายๆ เวลาใครเขาถามว่าที่หัวหินเป็นไงบ้าง นักเรียนจะบอกว่า nothing interesting ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วหัวหินมีอะไรเยอะมากๆ อ่ะ ต่อไปข้อ หก the last one number six uh, for a taxi driver what is the worst problem in this town? สั้นๆ ถูกต้อง traffic การจราจร อ้าว จบ ใครถูกหมดบ้าง ใครถูกว่าโอ้ไม่กล้ายกอ่ะไม่เป็นไรนะคะ เช็คตัวเอง แล้วก็ไปทำลงใน <laughs> ไม่กล้ายกไม่เป็นไรนักเรียนไม่กล้ายกก็เกาหัวไปเรื่อยๆดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะว่าเราอวดอ้าง